สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับหนุ่มหน้ามนอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีเมนู เพื่อสุขภาพมานำเสนอนะครับ เมนูนี้เป็นแกงเลียงครับแกงเลียง <laughs> วันนี้แกงเลียง ก็มีกระชายนะครับกระชายหอมแดงนะครับมาซอยๆก็มีพริก พริกไทยนะครับมีพริกไทยป่นด้วย ไม่ใช่พริกไทยป่นนะครับพริกไทยเม็ดนะครับเอาชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่นะครับใส่ไปตามตาม แล้วแต่แกงมากแกงน้อยนะครับ ชมไปตามคลิปนะครับผมก็แกงเยอะเหมือนกันก็ใส่เยอะหน่อยนึงครับ โขลกไปนะครับโขลกให้ละเอียด สักหน่อยนะครับ รวมๆกันนะครับมีเกลือมีกะปิมีหอมแดง มีปลาย่างนะครับ พริกไทย ก็ เหมือนเหมือนกันแล้วครับแกงเลียง <laughs> ไม่ได้วิเศษอะไรมามากมายครับนี่ใส่กระชายนะครับมีกระชายด้วยนะครับ ใส่กระชายกระชายใส่เยอะๆนะครับใส่แต่ไข่นะครับหัวไม่ใส่นะครับแกงเลียง ใส่ไข่กระชายเยอะๆจะหอมนะครับ โขลกไปสักพักเดี๋ยวเราก็ค่อย ไปพักไว้นะครับโขลกให้ละเอียดนะครับ ก็ เมนูก็ทำทุกวันทุกวันก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเบื่อเหมือนกันกับข้าว <laughs> ก็เลยทำเปลี่ยนเป็นแกงเลียงบ้างครับแกงเลียงตำน้ำพริกกินบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถ่ายโชว์นะครับน้ำพริกใครๆก็ทำได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายโชว์มา ให้ชมกันนะครับ มีกุ้งสดมีปลาย่างนะครับมีปลาย่างด้วยใส่ปลาย่าง ปลาย่างใส่น้ำจะข้นนะครับน้ำข้นจะจะน่าน่ากินนะครับ ก็แกงเลียงก็จะต้องมีปลาด้วยถ้าไม่มีปลาก็มันก็ไม่อร่อยครับเพราะมันมีผักอย่างเดียวไม่ ไม่มีอื่น ก็เลยจำเป็นต้อง มีปลานะครับปลาย่างนะครับปลาย่างหรือปลานึ่งก็ได้นะครับถ้าไม่เราไม่มีเวลาย่างก็ นึ่งนึ่งต้มต้มเอาก็ได้ครับแล้วมาแกะเอาเนื้อไปตำนะครับ ระวังแกะก้างออกให้หมด เสร็จแล้วเราก็ไปพักไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม ตั้งกระทะนะครับตั้งกระทะใส่เกลือเล็กน้อยนะครับใส่เกลือลงไปเล็กน้อยให้พอ มีรสเค็มปลาแรมปลาแรมหน่อยนะครับเพราะในครกเราใส่ใส่ไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวจะเค็มเกินไป แกงเลียงอย่าไปเที่ยวใส่น้ำปลานะครับมันจะ ผิดวิสัยไป ก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะครับพริกแกงที่เราตำลงไปตะกี้เนี่ย มีกระชายมี กะปิมีปลาย่างมีพริกไทยป่นพริกไทยเม็ดนะครับมีหอมแดง เนี่ยครับก็ รอจนเดือดนะครับรอให้เดือดให้ดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักต่างๆลงไปนะครับ มันมี ผักที่แข็งๆบ้างก็มีพวกฟักทองบ้าง แฟงบ้างอะไรแบบนี้ก็เราเราก็จะเอาใส่ลงไปก่อนนะครับส่วนใบตำลึงหรือว่าพวกเห็ดฟางอะไรพวกนี้เราจะใส่ทีหลังนะครับ เนี่ยครับฟักทองมันอะไรนี่แบบนี้ก็เราใส่ซะก่อนนะครับ ให้มันให้เขาสุกใกล้ๆสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยจะ ค่อยใส่ใบตำลึงลงไปนะครับ เพราะไม่งั้นไม่พร้อมกันก็ เดี๋ยวแข็งเคี้ยวไม่ออก <laughs> น้ำแห้งก็เติมน้ำได้นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้น้ำซุปอะไรนะครับใช้แค่น้ำซุปปลาย่างอย่างเดียวเนี่ยครับน้ำปลาย่างที่เราตำไว้ ที่เราโขลกไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ มีบวบมีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะครับแกงเลียงพันมันเป็นผักรวมนะครับใส่อะไรก็ได้ครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับเมนูแบบนี้กิน ไม่ค่อยเป็นโรค <laughs> ไม่ต้องกลัวความดันเบาหวานมากนะครับ แต่กินผักกินน้ำพริกทุกวันคนโบราณเห็นไหม อายุยืนยืน เพราะว่าเขากินของแบบนี้ครับเขาไม่ไปกินของแปลกๆ ของเราอะไรล่ะ เบื่อขี้เบื่อเดี๋ยวกินนู่นเดี๋ยวกินนี่ สักพักก็ไปโรงพยาบาล หาหมอ ปวดหัว เนี่ยครับก็ ใส่ไปตามนี้ครับชิมรสให้ใกล้เคียงครับพอแกงเลียงมันก็เค็มๆอยู่แล้วนะครับหวานก็หวานจาก น้ำผักนะครับผมก็จะเติมน้ำตาลทรายไปเล็กน้อยนะครับเพื่อตัดรสไม่ให้เขาเค็มจนเกินไปนะครับ นี่ก็ มีข้าวโพดมีอะไรก็ใส่ไปได้นะครับจริงๆมีข้าวโพดนะจะสวยข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดเป็นเม็ดนะครับเรามาซอยใส่ลงไปนะครับ ผมไม่มีใส่ข้าวโพดอ่อนพอดีผักก็ไม่ได้นั่นนะครับผักนี่ซื้อมาจากท้องตลาดนะครับผักบ้านๆก็มาทำทำเอา เนี่ยเสร็จแล้วก็ใส่ใบตำลึงนะครับใบตำลึงใส่นานไม่ได้นะครับยกแรกนี่ต้อง <laughs> รีบรีบยกถ้าไปเคี่ยวนานเกินเขา เขาเหนียวนะครับใบตำลึงแต่ว่าถ้าว่า ทิ้งระยะไปสักพักหนึ่งเราก็ไปเคี่ยวได้นะครับเราไปเคี่ยวเอาก็จะ ก็ก็จะไม่เหนียวนะครับ ก็มีเห็ดฟงเห็ดฟางก็ใส่มีอะไรใส่นั่นแหละครับบ้านๆ อันไหน ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดกินง่ายๆ กินแบบนี้นะครับหมูแพง กินไม่ไหวหมูกิโลกับสามร้อย <laughs> กินปลาถูกๆ ซื้อปลาซื้ออะไรมากินถูกๆใกล้จะใกล้จะสุกแล้วนะครับนี่ก็ ขาดเหลืออะไรก็เติมนะครับเติมชูรสน้ำตาลทรายสักหน่อยนะครับเพื่อตัดรสสักนิดหนึ่งเพื่อให้เขามีรส รสชาติบ้างนะครับ ถ้าเค็มๆอย่างเดียวก็ไม่ work ก็ให้เขากลมกล่อมสักหน่อยนะครับ เนี่ยครับเคี่ยวก็เคี่ยวพอสุกนะครับอย่าไปเคี่ยวนานนะครับมันจะเหนียวใบตำลึง ถ้ากินไม่หมดเราจึงจึงไปเคี่ยวอีกทีครับถึงจะนั่นนะครับถึงจะเปื่อยนะครับเคี่ยวให้เปื่อยนิดนึงก็จะไม่เหนียว นี่ก็ใส่กุ้งสดลงไปสักหน่อยนะครับใส่กุ้งสดลงไปนิดนึง ก็ กุ้งสดก็ใส่ตอนท้ายๆนะครับใส่นานนะครับมันสุกแล้วก็มันมันจะโหดหมดนะครับมันมันกุ้งตลาดมันก็มัน มันไม่ใช่กุ้งสดนะครับอย่าว่าสดมันไม่สดนะครับเราไปดูในท้องตลาดว่าสดแต่จริงๆไม่สดนะครับพอมาแกงมันโหดหมดนะครับ เพราะนั้นต้องใส่แป๊บเดียวแล้วก็ยกเลยครับ ยกนะครับ เนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นเมนูแล้วนะครับก็เตรียมมาใส่จาน เตรียมไป ทานกันได้แล้วครับเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเมนูแกงเลียงบ้านๆเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ แบบนี้เลย หน้าตาก็แบบนี้ครับเด็กๆก็กินไม่เป็นนะ <laughs> กิน กินอาหารญี่ปุ่นกันหมด เหลือคนแต่แก่ๆ เนี่ยครับแบบนี้ก็ใกล้จะเสร็จ เมนูแล้วนะครับใกล้ใกล้จะจบคลิปแล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ หนุ่มหน้ามนคนบางบางพานบ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็พยายามทำทุกวันแหล้วครับก็เพื่อจะได้ ให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชมกันได้บางทีใครไม่มีอะไรก็จะได้มาทำกินตามผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องคงต้องลาไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากมายก็โชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับจากหนุ่มหน้ามนคนบางพาน